AlbaOptics Stratos แว่นตาปั่นจักรยานที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ เรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดมานะครับ ข้างในก็จะมีถุงใส่แว่นอยู่สีดำนะครับ เป็นกำมะหยี่ แล้วก็ข้างในก็จะมีแว่น AlbaOptics Stratos นะครับ อยู่ข้างใน สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ไร้กรอบแว่นนะครับ ก็จะเป็นตัวเลนส์แล้วก็ขาจับแว่นเลย แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวรองดั้งจมูก ไม่มีขอบเลยนะครับ ตัวขาแว่นเนี่ย ก็คือเราสามารถปรับเข้าออก หน้าหลังได้นะครับ คือพูดง่ายๆมันจะมีไซส์เดียวเป็นยูนิเซ็กสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ใช้ในการปรับความยาวขายืดตามขนาดของหน้าได้นะครับ นอกจากจะมีแว่นแล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นใบรับประกันที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวดู นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ AlbaOptics แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับ Visum HDL ก็ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ป้ายก่อนนะครับว่าแว่นกันแดดทั่วไปกับแว่นกันแดดจักรยานเนี่ย แตกต่างกันยังไง คือแว่นกันแดดจักรยานเนี่ยนะครับ ตัววัสดุเนี่ยมันจะต้องเป็นพลาสติกทั้งหมด มีตัวที่เป็นโลหะแค่น็อตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอะไร คือกีฬาปั่นจักรยานเนี่ยมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ล้มนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดล้มแล้วหน้ากระแทก คือเราใส่หมวกกันน็อกก็จริง แต่ถ้าแว่นมีวัสดุที่เป็นโลหะนะครับเวลาล้มมันอาจจะทิ่มเข้าที่หน้าได้ คือจะไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นแว่นกันแดดจักรยานเนี่ยจึงออกแบบให้เป็นวัสดุพลาสติก เวลาล้มเนี่ยหักแล้วก็ชิ้นส่วนก็จะหักโดยไม่ทำร้ายคนใส่นั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะมี2สีนะ สีขาวกับสีดำ จริงๆอ่ะมี3สีคือมีสีใสด้วย แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเอาเข้ามาแค่2สีก็คือสีขาวกับสีดำ ตัวดั้งจมูกจะมี2แบบนะครับ คือจะเป็นแบบที่เป็นเรียกว่ายุโรปฟิตกับอีกอันก็คือเอเชียฟิต คือฝั่งของคนเอเชียเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คนเอเชียเนี่ยมันจะมีโหนกแก้ม คือถ้าใส่รุ่นที่เป็นยุโรปนะครับ ตัวเลนส์มันจะติดโหนกแก้มได้ จากนั้นเนี่ยคือตัวดั้งตัวจับจมูกนะครับจะเป็นแบบเอเชียฟิตเนี่ย คือมันจะทำให้เวลาซื้อมาใส่แล้วมันจะไม่ติดโหนกแก้มนะครับ ก็คือตัวที่ผมซื้อมานี่เอง ด้านหน้าเลนส์ครับจะเห็นว่ามีเสาะร่องอยู่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร คือปกติเวลาเราปั่นจักรยานนะครับ อุณหภูมิร่างกายเรามันจะร้อนหรือว่าเหงื่อเราออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เลนส์เป็นฝ้าได้นะ ช่องตรงนี้ก็จะให้ลมผ่านแล้วก็ระบายอากาศทำให้เลนส์ไม่เป็นฝ้านั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ใส่ใจพอสมควร ก็น้ำหนักเบามากเลยนะ AlbaOptics นะครับเขาจะมีแว่นจักรยานอยู่ 2 รุ่นนะคือรุ่น Delta กับรุ่น Stratos ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะเป็นแว่นกันแดดแฟชั่นทั่วไป แล้วก็ตัวเลนส์กันแดดนะครับจะมีอยู่ 8 สีนะแต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยครับเรียกว่าสี Leaf Leaf ที่แปลว่าใบไม้นะครับสีเขียว คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อสีบรอนซ์นะสีน้ำตาล แต่ว่าพอเปลี่ยนของจริงแล้วก็ลองใส่นะครับ ปรากฏว่าสี Leaf เนี่ยมันดูสบายตากว่า คือดูในโบชัวนะจะเห็นว่ามันเขียวเขียวแต่พอไปดูตัวจริงเนี่ยเลนส์จริงๆมันไม่ได้เขียวนะเนี่ยลองส่องกระแดดดูมันไม่ได้เขียว คือมันเขียวแบบไม่ได้เขียวแบบในโบชัวเลยอะสีจะออกมาค่อนข้างสวยนะ ออกเขียวนิดเดียว แล้วเวลาใส่ออกมาเนี่ยสบายตามาก มีหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเวลาปั่นจักรยานเนี่ย คือจำเป็นต้องใส่แว่นไหม คือจะบอกว่าจุดประสงค์ของการใส่แว่นเนี่ยไม่ใช่แค่กันแดดนะ คือนอกจากจะกันแดดแล้วเนี่ยมันเอาไว้กันฝุ่นหรือกันลมด้วย เพราะว่าเวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่ฝุ่นเศษดินเศษฝุ่นเศษหินอะไรเนี่ยมันจะกระเด็นเข้าตาได้นะ แล้วก็นอกจากพวกเศษดินอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยคือมันจะเอาไว้กันลมด้วยเวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยนะครับลมมันจะตีเข้าหน้าเข้าตา แล้วก็มันจะทำให้ตาแห้งได้นะ แล้วก็มันจะมีโอกาสทำให้เราเป็นต้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะหาแว่นมาใส่ดีกว่านะครับ จะเป็นเลนส์กันแดดก็ได้ หรือจะเป็นเลนส์ใส หรือจะเป็นเลนส์ photochromic ก็ได้นะไว้ป้องกันสิ่งที่พูดไปทั้งหมดนั่นแหละ ใครที่กำลังมองหาแว่นตากันแดดที่ดีไซน์สวยๆนะ แล้วก็สามารถเอามาใส่ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือจะพกแค่เลนส์เดียว ทรงไม่ประหลาดเหมือนแว่นปั่นจักรยานทั่วไปก็ AlbaOptics Stratos ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ